2 จุดเช็คที่จะช่วยให้คุณหมุนตัวได้ง่ายขึ้น จุดเช็คที่1นะคะ ก็คือการตั้งเท้าของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่หมุนตัวไม่ค่อยได้ตอนขึ้นไม้ค่ะ ถ้าเราอยากหมุนตัวขึ้นไม้ได้ง่ายขึ้น เราจะเปิดเท้าขวาออกไปนิดนึงแบบนี้ค่ะ จะทำให้เราหมุนตัวได้ง่ายขึ้น ส่วนใครที่ต้องการหมุนตัวลงไม้ได้เยอะขึ้นนะคะ ก็ให้เปิดเท้าซ้ายออกไปแบบนี้ค่ะ จะทำให้เราหมุนตัวได้เยอะขึ้น จุดเช็คที่2นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่หมุนตัวขึ้นไม้ค่ะ แล้วพยายามล็อกเข่าซ้ายให้อยู่ที่เดิมแบบนี้ เห็นไหมคะว่าจะทำให้เราหมุนตัวลำบากมากเลย ก็จะทำให้เราหมุนตัวได้น้อย วิธีแก้นะคะ ก็คือเราจะปล่อยเข่าซ้ายให้เข้ามาด้านในแบบนี้ได้เลยนะคะ ปล่อยให้เข่าซ้ายเข้ามาด้านในได้แบบนี้เลยเนี่ย จะทำให้เราหมุนตัวได้ง่ายขึ้น หมุนตัวได้สบายขึ้น เช็ค2จุดนี้ค่ะ จะช่วยให้คุณหมุนตัวได้ง่ายขึ้น ลองไปทำดูนะคะ เท้าเปิดออกทั้งสองข้างได้เลย แล้วก็เวลาขึ้นไม้ ขยับเข่าเข้ามาได้นะคะ
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอย่าโทรหา
หากคุณเป็นคนที่ตี driver หรือหัวไม้หนึ่งตีเท่าไหร่ก็ไม่ไกลสักที ตีเท่าไหร่ก็ไม่แม่นสักที ลองดูอีบุ๊ก10 วิธีเพิ่มระยะไดรฟ์ไม่ต้องเปลี่ยนวงนะคะ รีบทักหาแอดมินแล้วส่งไปว่าสนใจอีบุ๊กนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น 2 เล่มด้วยนะคะ